สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผมวันนี้มีกระสนมาแนะนำครับกระถางแปดนิ้วครับผมวันนี้ก็มาแนะนำกันนะครับผมต้นนี้นะครับมีชื่อว่า Apple Leaf นะครับผมต้นนี้ก็สาลี่ลีฟนะครับผมนำสายพันธุ์ผลไม้มาฝากครับผมต้นนี้กระถางละสองร้อยยี่สิบ บาทครับผมรับคู่ก็จะได้ใน ราคาเพียง สี่ร้อยยี่สิบ บาทครับผมไปตั้งโชว์ได้เลยครับผมสาลี่ลีฟแล้วก็ Apple Leaf นะครับผมลูกค้าท่านไหนสนใจรับคู่นะครับไปตั้งได้เลยครับผมสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ แปด สอง ครับผมหรือทักไลน์ทักเฟซหาผมได้เลยนะครับผมต้นนี้นะครับต้นสวยมากๆเลยนะครับผม สำหรับต้นต่อไปนะครับผมนะฮะต้นนี้นะครับมีชื่อว่าสายทานนะครับสายทานต้นนี้นะครับลวดลายสวยงามสีสันเด่นชัดครับผมราคาต้นนี้ราคาเพียงสองร้อยบาทเท่านั้นครับผมสำหรับสายพันธุ์สายทานนะครับผมนี่ครับสวยๆแบบนี้เลยครับผม ต้นต่อไปนะครับผมต้นนี้นะครับตรีน้ำตกนะครับผมตรีน้ำตกตัวนี้นะเป็นไม้ใบตรีครับผมสีสันสวยมากๆนะครับลูกค้าท่านไหนชื่นชอบไม้ใบตรีนะครับตรีน้ำตกตัวนี้ก็จะอยู่ในราคาเพียงสองร้อยบาทครับผม ต้นต่อไปครับต้นนี้นะครับผมมีชื่อว่ายูโดสายทองนะครับผมยูโดสายทองต้นนี้ครับผมเป็นไม้ที่สวยมากๆครับสีเหลืองทองแบบนี้เลยครับผมลูกค้าท่านไหนชื่นชอบอยากไว้ประดับนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยราคาต้นนี้ก็ราคาเพียงสองร้อยบาทครับผมยูโดสายทองนะครับผม ต้นต่อไปครับผมนะฮะต้นนี้นะฮะ มีชื่อว่าลูกเต่านารายณ์จักรนะครับผมต้นนี้เต่านารายณ์จักรต้นนี้ครับผม ลวดลายใบสวยงามมากๆครับผมกลายมาจาก เต่าเวทัสนะครับผมต้นนี้นะครับผมเต่านารายณ์จักรนะครับต้นนี้นะในราคาเพียงสามร้อยห้าสิบบาทครับผมลูกค้าท่านไหนรับก็ติดต่อมาได้เลยครับผมราคานะครับต้นนี้ลูกค้าท่านไหนสนใจรับทักแชทมาได้เลยนะครับผมต้นนี้ลวดลายสวยงามมากๆเลยครับผม สำหรับสายพันธุ์ถัดไปกันเลยนะครับผมต้นนี้นะครับมีชื่อว่าป้อมปราบศัตรูพ่ายนะครับต้นใหญ่ๆแบบนี้เลยครับผมลงกระถางสิบเอ็ดนิ้วกันได้เลยครับผมป้อมปราบศัตรูพ่ายนะครับราคาต้นนี้ก็สองร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม ต้นต่อไปนะครับต้นนี้นะครับมีชื่อว่าพระลักษณ์นะครับผมพระลักษณ์ต้นนี้ครับผม แตกออกมาจากการตัดนะครับผมต้นนี้ได้ไปทั้งหมดห้าช่อด้วยกันเลยครับผมพระลักษณ์ต้นนี้ก็จะอยู่ในราคาเพียงสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม ต้นต่อไปนะครับต้นนี้นะครับมีชื่อว่าเพชรอำนาจนะเพชรอำนาจต้นนี้ครับผมได้ไปทั้งหมดสามช่อนะครับผมต้นนี้เป็นใบ เป็นใบกลมนะครับผมสีสันก็จะประมาณนี้เลยนะฮะน้องก็สามารถออกสีได้อีกนะลูกค้าท่านไหนต้องการรับเข้ามารับกันได้เลยครับผม สำหรับต้นต่อไปกันเลยครับต้นนี้นะครับผมมีชื่อว่านอตันนะครับนอตันลวดลายสวยงามนะครับต้นนี้ครับผมลูกค้าท่านไหนสนใจนอตันนะฮะเข้ามาจับจองกันได้เลยครับผม สองร้อยบาทครับผม สายพันธุ์ถัดไปนะครับต้นนี้นะครับมีชื่อว่าแมวเสือไฟนะครับแมวเสือไฟต้นนี้ครับผมลวดลายเด่นชัดเลยครับผมได้ไปทั้งหมดสามช่อด้วยกันเลยนะราคาวันนี้สองร้อยบาทครับผมก็รีบจับจองกันได้เลยนะครับผม สำหรับสายพันธุ์ถัดไปนะครับผมต้นนี้นะครับ เป็นทรงพุ่มพุ่มใหญ่นะครับมีชื่อว่านกพรดกครับผมลูกค้าไปเลี้ยงสีอีกหน่อยหนึ่งนะฮะรับรองความสวยงามอลังการครับผมต้นนี้ฟอร์มสวยนะครับต้นสวยเป็นทรงพุ่มแบบนี้เลยนำมาฝากกันหนึ่งกระถางครับวันนี้ก็ราคาเพียงสองร้อยบาทครับผมนกพรดกนะครับผม สายพันธุ์ถัดไปครับผม ขุมทรัพย์จักรวาลนะครับเป็นใบยาวนะครับผมลูกค้าท่านไหนรับก็ราคาเพียงสองร้อยบาทครับผม ต้นต่อไปนะครับผมสมฤดีนะสมฤดีต้นนี้ครับผมก็จะอยู่ในราคาสองร้อยบาทครับผมลวดลายสวยงามนะครับผมสมฤดีนะครับ สายพันธุ์ถัดไปกันเลยครับรัศมีจันทร์นะครับผมต้นนี้ก็จะอยู่ในราคาสองร้อยบาทเช่นเดียวกันครับผมใบกลมนะฮะช่อเยอะๆแบบนี้เลยครับผม ต้นต่อไปนะครับมัทนานะครับผมมัทนาตัวนี้เป็นใบกลมนะครับผมใบกลมกัดสีก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยครับผมมัทนาสองร้อยบาทลูกค้าสนใจต้นไหนก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ แปด สองครับผมหรือทักแชททักไลน์หาผมได้เลยนะครับ